อร่อย บี เค ครับ ตอนนี้เอ่ออยู่ที่ฮาจิบังราเมนนะครับบะหมี่เลขแปดครับ แต่ว่าเมนูของผมวันนี้เป็น นี่ครับ ชาห้างครับของโปรดผมครับ แล้วก็มีแจมแจมนะครับ ส่วนบีก็กินบะหมี่ต้มยำนะครับ ก็หลายคนคุ้นเคยร้านบะหมี่ราเมนอยู่แล้วนะครับ ของฮาจิบังเนี่ยครับ แล้วก็คิดถึงมันมาก เพราะว่าตั้งแต่น้ำท่วมทางตอนเหนือเนี่ยที่เขาก็ปิดไปเลยนะครับ มาเปิดอีกทีเนี่ยครับเพิ่งเปิดได้พักหนึ่ง คนเข้าคิวกันเต็มนะครับ บี present บะหมี่เลขแปดครับกลัวไม่เชื่อว่าเป็นของแท้นะครับ จริงๆเรานั่งกันอยู่ข้างสลัม <laughs> ไม่ใช่นะครับ ตอนนี้อยู่ในร้านฮาจิบังของแท้นะครับ เปิดแล้วครับ ก็หลายๆคนก็มาชิมกันได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเป็นห้างใหญ่ๆอ่ะ โอ้โห เข้าคิวกันตอนเย็นนี่กระหน่ำเลยครับ ก็ยังไงเดี๋ยวชิมนะครับ แล้วก็เรื่องคอมเมนต์คงไม่ต้องนะครับ เพราะว่าหลายท่านคงรู้อยู่แล้วว่าอร่อยมากนะครับ ก็แล้วแต่ชอบนะครับ ว่าเมนูไหนมันมีเมนูเยอะนะครับ แต่ตอนนี้ก็บางอย่างก็อาจจะ ยังขาดตลาดอยู่นะครับ ก็ลองดูครับลองดู บีจะกินได้ดูแล้ว
หืม
นี่ครับยกขึ้นมาโชว์ไส้หน่อย
หยิบไม่ขึ้น
<laughs> อร่อยครับ อมยิ้มแบบนี้ครับ ขอกินก่อนครับ
ร้อน